ทุกคนครับเดี๋ยววันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์พี่โทกันนะครับทุกคนเราซื้อบ้านไว้หลังนึงนะครับเป็นบ้านที่ใหญ่มากๆเลยเดี๋ยวจะไปเรียกพี่โทก่อนพี่โท พี่โทพี่โท อ้าวนั่นเป็นพี่หิมะนี่นะมามาทำไมเหรอ เออน่ะ โอเค ตามก็ตาม อืม ตามมาแล้วกันนะ ฮิตื่นเต้นตื่นเต้น อยากได้บ้านใหม่ไหมอ่ะก็อยากนะงั้นเดี๋ยวไปซื้อบ้านใหม่ให้เอามาเอามา ไม่เอาดีกว่ามั้ง เอาทุนาไปขึ้นรถทุกคน เดี๋ยวพาไปดูบ้านใหม่แล้วกัน <laughs> เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกคนเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรเอ้า มาตามมาโอ้ย ตื่นเต้นอ่ะบ้านใหม่อะไรงง ไม่ต้องมางงงงอะไรตรงนี้เลย บ้านใหม่อ่ะใหญ่มากอย่างรู้ไหมเนี่ย บ้านใหม่ของพวกเรานะทุกคนไม่ใช่บ้านใหม่ของพี่โทคนเดียวนะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรา ไปกันเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราแวะกินข้าวกันก่อนโอเคไหม ไม่เอาดีกว่าเงินไม่มีลืมไปไปซื้อบ้านเงินเอาเงินไปซื้อบ้านหมดละ แล้วบ้านอยู่ไหนเหรอมันจะอยู่แถวๆเนี่ย แบบเดี๋ยวเราเลี้ยวเข้าไปก็ถึงแล้วเนี่ยทางนี้เลยเนี่ยทางนี้เลย ถึงแล้วบ้านใหม่ของเราอีกมาบุกก็ถึงก็ถึงเลยเนี่ยทุกคนเป็นบ้านที่ โอ้โหหรูหราไฮโซนะทุกคนอ่ะเป็นบ้านที่โอ้โหหรูหรามากทุกคนมาเร็ว ลงรถอุ้ย เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ย รถชน sorry โหทุกคนบ้านใหญ่มาก เวอร์วังเหรอทุกคนเวอร์วังเลยนะคนเข้าใจไหมว่าเวอร์วังอ่ะ พี่โทกับกับโบกำลังอึ้งอึ้งกันอยู่นะครับทุกคนอึ้งอึ้งกันอยู่เลยอึ้งอึ้งอยู่เลย โอ้ทุกคนบ้านใหญ่มากๆโอ้โหแล้วพี่โทไปทำอะไรตรงนั้น มาดิ เป็นไงเป็นไงบ้านใหญ่ไหมบ้านใหญ่ไหมใหญ่มวกใหญ่มวกใหญ่มวกอ่าเข้าไปทำไมเข้าไปอยู่อยู่ในนั้นแล้วอะ เราด้วยเราด้วย อ้าวบุ๊กปิ๊กหาย เฉยเลย เฮ้ยมีมีสระน้ำด้วยมีสระน้ำด้วยอ่ะ ดีดีดี ก็เห็นเห็นเห็นบุ๊กปิ๊กบ้างไหมบุ๊กปิ๊กอะบุ๊กปิ๊กหายบุ๊กปิ๊กอยู่ก็บุ๊กปิ๊กก็หายไปเลยอะ โอ้บ้านใหญ่มากเวอร์วังมากเอาบุ๊กปิ๊ก มาอยู่กับพี่โทแต่เมื่อไหร่เนี่ย บ้านข้างในคือหรูหรามากทุกคน เพราะทุกคนเหมือนว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นบุก action สักอย่างนะนี่ไง เฮ้ยมันมันเปิดมันเปิดตู้ได้ด้วยนะเออทุกคน พูดจริงคือมันเปิดตู้ได้ด้วยแต่ว่าบ้านมันแคบมากเลยนะเนี่ย มันไม่ได้ใหญ่มากนะเหมือนที่เราเห็นเราเห็นในรูปมันอะ คือบ้านมันไม่ได้แบบใหญ่ๆอลังการนะเนี่ย คือมันเป็นบ้านเล็กๆเท่านั้นเอง เล็กมากทุกคนดูแคบแคบ แบบแคบมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราดูชั้นสองกันบ้าง เนี่ยทุกคนเราจะมารีวิวนะนะทุกคนน่ะ เออทุกคน งั้นเดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวผมจะใส่ไอดีไว้ข้างล่างนะ โอเคทุกคนดูดิ วิวคือเฮ้ยนั่นมีห้องเดี๋ยวนะ นี่คือประตูหรือว่าอะไรนะ โหประตูแบบนี้เขาจะไปรู้แล้วอุ้ยทุกคนมันมีห้อง cast เกมห้อง cast เกมทุกคน ไอ้ปุ่มอะไรอะ action โอ้โหไม่ได้การไม่ได้การอย่างนี้เราเราต้องนั้นละ เยอะเยอะหืมดีมากดีมากทุกคน ทุกคน อ๋อที่ผมเห็นปุ่ม action มันคือปุ่มนี้นั่นเองนะทุกคนนะเออ เออนี่โหทุกคน วิโทอลังการตะลึงอยู่สิเออตะลึงมากตะลึงมากเออทุกคนนี่มีทีวีด้วย เฮ้ยทุกคนเราสามารถนอนได้นะเนี่ย แต่ว่าบ้านข้างล่างคือใหญ่มากๆเลยอะ คือโซฟายาวมากเลยนะเนี่ย วิโทอึ้งมากเลยครับทุกคนตอนนี้ ไม่ขยับเขยื้อนร่างกายอะไรเลย นี่ทุกคนอันนี้จะเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับแต่อันนี้จะไม่มีห้อง cast เกมทุกคน ไปเดี๋ยวเราลองไปดูข้างล่างอีกมันจะมีข้างล่างอีกไหมเนี่ยนี่ไงอันนี้ห้องอะไรอีกอะ อ๋อเป็นห้องนอนที่อยู่ข้างล่างนั่นนะครับทุกคนนั่นโบโบอยู่อึ้งข้างหน้านั่นนะ มันจะเป็นแบบมันจะเป็นแนวกับแบบพวก เป็นบ้านแบบแบบธรรมชาติธรรมชาตินะเออ แต่มันจะเป็นบ้านที่หรูหราไฮโซมากๆแบบดูดิความหรูหราของของมันคือดีเวอร์เลยอะนี่หรูหราไฮโซอะ โอ้โหคนครูดูเดี๋ยวนะทำไมพี่โทมันรู้สึกแปลก โอ้ย พี่โทแปลกๆกันนะฮะพี่โท โอ้ยทำไมพี่โทอึ้งอึ้งเหรออึ้งเหรอ นี่มีเรือย่างด้วยทุกคนมานั่งกินลำลำวงกันดีกว่า นั่งสิพี่โท นั่งก็นั่ง แต่ไม่อยากนั่ง งั้นเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำกันก็ได้ไปเล่นน้ำกันเร็ว สุดยอดสุดยอด โย่สนุกสนุกมากเลยอ่ะ เอ้ยสนุกสนุกอ่ะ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 พี่โท สนุกสนุกไหมสนุกไหมสนุกไหมพี่โทสนุกไหม ชอบบ้านชอบบ้านหลังนี้มากชอบบ้านหลังนี้อ่ะเอองั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก็ได้กลับ เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านเก่าของเราก่อนดีกว่าไปเอาพวกเสื้อผ้ากัน กลับไปเอาเสื้อผ้ากัน โอ้โหบ้านอึ้งเลยน่ะอึ้งเลยน่ะแบบอึ้งมากเลยน่ะ โหเพิ่งเคยเห็นบ้านที่ใหญ่ขนาดนี้มาก่อน ใหญ่ใหญ่มากขอบคุณนะพี่พี่มาที่กษัตริย์ซื้อบ้านราคาสิบสิบล้านให้พี่โทอ่ะ แหมเป็นเพื่อนกันแหมก็ต้องซื้อให้ก่อนเลย เออโอ้โหเจ๊อะไรเนี่ยรถบูมไหมนะเจ๊ อย่างนี้อย่างนี้ต้องมาจานอย่างนี้ต้องมาจานนี่เออโอ้โหกระเด็นเลยเจ๊เจ๊ตายไหมนั่นนั่นนั่นเจ๊ แล้วโบอ่ะบุ๊กบิ๊ก ขึ้นรถก่อนบุ๊กบิ๊ก อะโบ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 อยู่ไหนอะโบอะ หาโบไม่เจอแน่นะวันนี้ โบสงสัยจะลงอยู่ที่บ้านใหม่อะมั้งเนี่ย สงสัยสงสัย เดี๋ยวเรา ขับรอบเมืองชมเมืองหน่อยดีไหม ถามว่าดีมันก็ดีแหละ แต่ก็ไม่ได้ดีมากมาทุกคนเดี๋ยวเราเปิดเสียงให้หน่อย นี่อุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังชนรถชนด้วยนะครับทุกคนเราต้องระวังเหมือนกันนะ สู้นะครับทุกคนสู้เลยนะครับทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวเราขับออกไปก่อนเดี๋ยวเราไปดูเราเราต้องดูถนนให้ดูคุณลุงอุ้ยคุณลุงนี่ ทุกแบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ คุณลุงทุกทีแบบนี้ทุกทีแบบนี้ทุกทีคุณลุง ขอตัดหน้าหน่อยนะครับคุณลุงเอ้ยเอ้ย ว่าแล้วเชียว โอ้ยคุณลุง แบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ บุ๊กปิ๊กอุ้ม พี่โทจับมือ เฮ้ย คุณลุงเนี่ยตลอดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวขับรถมารับโอเคไหมเดี๋ยวพี่รถรถขับมาให้โอ้ยเสียเวลาทำมาหากินจริงๆเลยนะเนี่ย เฮ้ยเสียเวลาเสียเวลาเสียเวลา เสียเวลาทำมาหากินเฮ้ยคือรถทุกคน เออ คือรถคือแบบสวยมากสวยมากๆสวยมากๆขอเลยทุกคนยอมรับยอมรับว่ารถสวยมากๆโอ้ยอ้อ เอ้า เฮ้ยเดี๋ยว คุณลุง พี่โทยืนนิ่งๆตรงนี้ก่อนนะ คุณลุงคะทำไมคุณลุงทำแบบนี้เฮ้ยพี่โทระวังรถเออ อุ้ยพี่โท เออเออ อุ้ย เป็นไงไหมบ้างไหมล่ะนั่นเจ็บไหมล่ะนะ คุณลุงคะ คุณลุงไม่รู้ทำไมไม่รู้อะไรเลย คุณลุงทำไมคุณลุงถึงทำแบบนี้คุณลุง รถหนูเพิ่งซื้อใหม่นะคะคุณลุงโอ้คุณลุงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยอุ้ยอุ้ยแม่มีการยกล้ออีกต่างหากคุณลุง อะไร มันรถหนูนะคะแล้วรถหนูเพิ่งออกจากอู่ด้วยประเด็นอะเพิ่งออกจาก รถเพิ่งออกจากโชว์รูมนะคะคุณลุงทำไมถึงทำแบบนี้คะคุณลุงคะคุณลุงคะคุณลุง เพื่อคุณลุงเนี่ยคุณลุง รถเพิ่งออกมาเอื้อว้าเจ็บ โอ้ยเสียเวลาทำมาหากินจริงๆเลย หนูไปแล้วค่ะคุณลุงเจอกันค่ะคุณลุง โอ้ยเสียอารมณ์ เสียอารมณ์จริงๆเลยอ่ะ โอ้เสียอารมณ์เสียอารมณ์ พี่โทขึ้นรถ ยังไงเหรอ ขึ้นรถดิเอื้อเอ้า ไม่ ถามจริงพี่โทพี่โทอยู่ไหน เออ เฮ้ยไม่ได้การแล้ว รถรถรถพยาบาลเอาเดี๋ยวจะทำมาเราจมดินเดี๋ยว บดหัวหน่อยบดหัว บดหัวบดหัว บดหัวเอ๊ะหืม โอ้ยเหยียบทับศพเอ้ยคนไข้คะคนไข้ไม่เป็นไรใช่ไหมโอ้โห เบ็ดไม่เป็นไรก็บ้าแล้วแฮะเออ โหหลับตาหลับไปแล้วอะเดี๋ยว เออ แย่แล้วค่ะแย่แล้วคนไข้ เออ ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออ เออ เอียด พอดีว่าพยาบาลขับรถไม่ค่อยเก่งซะหน่อยรถ ambulance รถ ambulance คุณหมอขามาแล้วค่ะคุณหมอเอออุ้ย เลือดหือ ดันดันเผลอไปเออช่วยด้วยช่วยด้วยเขาช่วยคุณหมอตายแล้วเธอเห็นไหมเนี่ยเออคุณพยาบาลคะคุณพยาบาลคุณพยาบาลอยู่ดีๆนะช่วยด้วย คนคนไอคนโรคจิตมันตามหลังฉันมาอยู่เนี่ยเธอช่วยด้วยเธอใครด้วยช่วยฉันด้วย อืม นี่คุณคุณคะคุณ ไม่ต้องคุณคะอยู่ได้ ยังไงฉันก็ไม่ตามคุณหรอกเอ้า แล้วคุณพยาบาลคนนึงล่ะเออเพราะยังเขาอยู่ข้างในอยู่เลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนี่ย ว้าย บ้าจริงๆเลยขับรถไม่เก่งแล้วยังจะมาขับอีกเรานี่ อ้าวอย่างนั่นเหรอ คุณเอออะไรเหรอคะตามฉันมาได้ไหมคะคุณคุณไข้ เฮ้ยช่วยด้วยค่ะคุณคุณคุณหมอ พอดีว่าเผลอชนค่ะเผลอชนใครคะเผลอชนคุณหมออ้าวชัวร์แล้วไง เออเปลี่ยนเปลี่ยนชุดให้ฉันเปลี่ยนชุดให้หน่อยเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดฮะ เธอจะเปลี่ยนชุดให้ฉันทำไมเนี่ย เธอหน้าเอาเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดให้ฉันหน่อยเธอหน้า เออชุดนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เออมันไม่ค่อยดีเออนี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเอออีบ้าอุ้ย อีบ้า เออชุดนี้ก็ไม่ค่อยดีแฮะ เอาเลือกชุดที่มันดีๆกับฉันหน่อยได้ไหมน่ะ ขอขอโทษค่ะขอโทษหนูหนูหนูยังหาชุดที่มันเหมาะกับคุณนายยังไม่เจอเลยอะ เฮ้ย เสียเวลาโอเคเอาชุดนี้แล้วกัน มาเดี๋ยวไปชุดให้เอาชุดนี้แล้วกันเฮ้ยคุณจะได้เป็นพยาบาลแล้วนะเออขึ้นรถขึ้นขึ้นรถขึ้นรถแล้วเข้าทุกคนเออเออฉันฉันก็อยากจะหนีจากโรงพยาบาลนี้นี้เหมือนกัน ทุกคนรีบขึ้นรถแล้วเข้าโอเคจะเป็นอย่างที่เสีย เออ เออคนไข้นะคะคนไข้ เอ้ยเอ้ยช่วยด้วย เฮ้ย เออเปิดวอลเลยสิเธอเออเออเออคนไข้คนไข้ค่ะระวังด้วยนะคะคนไข้โอ้ พี่โทเป็นไงบ้างแล้วเออเขาชื่อว่าพี่โทเหรอคะถูกต้องแล้วเฮ้ยเออ คุณคะหยุดนะอ้า